สวัสดีพี่น้องจ้าอ่อนซ่อนเห็ดเพิงออก อีกแล้ว กลับมาจากเมืองไทยมาเก็บเห็ดผึ้งจ้าเห็ดผึ้ง อืมมีแต่เห็ดผึ้งเลยพี่น้องจ้า อืมคุณนะ เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง คุณนะ เก็บตามมาใส่ลูกก็ตามมาใส่ เห็ดผึ้งเข้า อืม ก็แม่นพี่น้องเห็ดผึ้งเข้า ผลบ่เอา เห็ดผึ้งเข้าจ้า อืม ออกงามงามพี่น้อง สองดอก กลับมาท่านเห็ดออกพอดี
ไป
อืม ตอนนี้เสียแล้ว อืม
เสียแล้ว
เสียแล้วว่าสันลูกสาวว่าโอ้เสียดายเด้เนาะ อืม ได้ดอกหนึ่งพี่น้อง <laughs> ได้ดอกหนึ่ง ป้าดเห็ดนางัว นะพี่น้องจ้าดอกบักใหญ่เห็ดนางัว มันซ่อน <laughs> โอ้เพีย นี่ก็แม่นอืม เห็ดหน้างัวจ้า เห็ดหน้างัวบ้านเท่าไหร่พี่น้องจ้านี่ออกคักออกแน่ กลับมาจากเมืองไทยลุยเห็ดเลย <laughs> วันนี้ ไปเก็บเห็ด อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน เดินตาม เดินหาเดินหา นี่ โอ้ยแต่ว่ามันคือสีเน่ามันเนาะ เน่าแล้วพี่น้องพูดละโอ้ยเน่าแล้ว เสียดายเด้เนาะ นี่เห็ดนาแลพี่น้องจ้ะเห็ดนาแล เห็ดนาแลจะดอกบักใหญ่เลยเปิงเซิง เห็ดนาแลเปิงเซิงมีเสียงเขาเจ้าเห็ดงาน ดอกเปิงเซิงเลย เห็ดนาแลพี่น้อง <laughs> เดินต่อ นี่
จ้ะ
เอาขวมแล้ว เอาเห็ดอีหยังเนาะ
โทรศัพท์ถูกฝนน่ะ
อืมเห็ดนาแลพี่น้องจ้า <laughs> เห็ดนาแล เห็ดผึ่งหวาน เห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งหวาน ออกตุเปาะตะแปะพี่น้องจ้าเห็ดผึ่งหวาน แม่นเบิดนี่นะ อืมมันจะออกเห็ดผึ่งหวาน <laughs> อีหลาจะเหยียบมันไหมลูก
เขาบ่ได้เหยียบ เขาหาขวด
นี่พี่น้องเห็ดผึ่งหวานนี่ บ่แม่นเด่น นี่เห็ดผึ่งหวาน
มันแม่นมันเป็นเห็ด
เห็ดผึ่งหวานพี่น้องนี่
นี่ เยอะ
แม่นตัว ดอกน้อยหน่อย ดอกตุเปาะแต่แปะอันนั้นมันน้อยโพดลูกจะไปเก็บเถอะ นี่ เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง <laughs> ดอกน้อยหน่อย
อ้าแปด
อืม
เอามีดมา
อืม
ตัดบ่ได้อะ
เห็ดผึ้งหวานอืม
นี่ หันเต้นมาหาอีแม่แล้ว
หนูคือดอกน้อยเถอะลูก
บ่รู้
อย่าไปจิ้มมันดอกมันดอกน้อยพุ่นน่ะเหยียบโอ้ยตนเออเก็บออกก่อน
นี่
เพราะเราบ่ต้องเอาดอกลูกมันดอกน้อยโพด อืม
ตัดอีบ่ไอ
ออก เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเหยียบเดี๋ยวเดี๋ยวอีแม่ทายก็ลูกพุ่นน่ะ
เขาตัด แม่งอีหยังนี่ เปิดทำไม
มาเปิดแล้วแม่ ตัดเลย เห็ดผึ้งหวานเอ้า พี่มันสองดอกนึงอยู่เดี๋ยวฟ้าวมาตัดนี่กันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัด เอาไม่
ตัดจังสิไหมเออเสร็จแล้วแล้วก็ปิดไว้เพิ่นสิได้ออกอีก นี่เห็ดผึ้งหวานนี่พี่น้องจ๋าเพิ่นหัวตะออกนี่
แม่ คอมันหลุด นี่ บินไปทันแล้ว
อย่าฟ้าวตัดให้ท้ายสักก่อนดอกนี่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 ดอกหนึ่ง
นี่ สองดอก เป็นเอื้อยน้ำกันเห็นบ่ติดน้ำกัน
อืม
เอื้อยกับน้อง
เอ้ยกับน้องละ
แม่กุ๊กมาเฮ็ดสีลีลา
เดี๋ยวอย่าฟ้าว
สีม่วง
โอ้ย นี่มัน เห็ดนาแหล่พี่น้องเอาตัด
เดี๋ยวเขาตัด เขาบ่ได้ตัดเขาเอามีดเข้าไปมัน เนี่ย
เห็ดนาแหล่พี่น้องจ้าอันนี้ เห็ดนาแหล่ เห็ดเผิงหวานมันกำลังสิออกนั่นพี่น้องตะปอแต่แปะอยู่น้อยโพดนี่นะนี่ ปล่อยเพิ่นซะก่อนผลร้ายโพด ว่าเตอว่าเตอ นี่อีแม่อันนี้ก็ลูกนี่หู ได้มาแล้วพี่น้องเก็บกว่าดอกนึง ก็สิหาเวลามาเก็บได้ อืม
นี่
อืม นี่มันเห็ดอีหยังคะนี่ ว่ามันเห็ดกินวะนี่นะ ว่าเอาดอก ปาดมึงเห็ดเผิงดอกนี่พี่น้องจ้า เอ้ยเน่าแล้วเสียดายได้เนาะเน่าเน่า อืม ดอกนี้เนี่ย ดอกนี้ยังดีๆอยู่ อืม ดอกนี้ยังดีๆอยู่พี่น้อง เห็ดผึ่งแม่มด เห็ดผึ่งแม่มด อืมดอกนึงพี่น้อง ผึ่งแม่มด อืม เห็ดผึ่งแม่มด อืม เก็บใกล้ๆทางพี่น้องจ้าเห็ดผึ้งแม่มด อืม มันก็ใกล้หนทางมันก็ออกเนาะ อืมพี่น้องจ๋าเห็ดแชมปิญยอง เห็ดแชมปิญยอง อืม นี่แชมปิญยอง ดอกมาเริ่มเทิมเลย อืม งามคัก <laughs> ออกสองดอกก็ออก อืออันซ่อน คือจังเขาเอิ้นเห็ดแทดเห็ดท่าบ้านเฮาเหรอพี่น้องจ้าอันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดแชมปิญยองพี่น้อง แชมปิญยองเห็ดแทดเห็ดท่าบ้านเฮานั่นล่ะนี่ อืมป่านี่คือหกคักแท้ บ่เป็นตาออกเนาะ อืม หกคักหกแน่ป่านี่ อืม ทางมาตั้งไกลบ่พอจักดอก อืม ไปย่างต่อพี่น้องค่ะพอตื้มกัน มันเห็ดอิหยังคือดอกใหญ่เด้มันเห็ดหรือมันอิหยังตาลายบ่ อืม เออเห็ดผึ้งอิหยังมันดอกใหญ่แท้ อีพ่ออีแม่ เห็ด เห็ดผึ้งหรือเห็ดอิหยังพุ่นนะ เออ เห็ดผึ้งพี่น้องแต่เพิ่นเน่าแล้วนี่ <laughs> ดอกมาเริ่มเทิมเลย ว่าแต่สิเดินกลับบ้านสิย่างกลับบ้านว่าซั่นพี่น้องมาพ้อ เห็ดผึ้งแม่มด โอ้ดอกใหญ่ อืม อืม ป้า เห็ดผึ้งแม่มดพี่น้องจ้ะ ดอกใหญ่ อืม ผึ้งแม่มด บ้านเพิ่นสิเซาออกแล้วเห็ดผึ้งแม่มดเพิ่นยังออกอีกอยู่เนาะ <laughs> ดอกใหญ่อีหลีเพิ่น อืม เห็ดผึ้งแม่มด ก็อีกดอกหนึง อืม งามค่ะเพิ่นออกฝนตก อืม คือสิบ่มีแล้วนะ ย่างกลับบ้านแล้วพี่น้องจ๋า ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้าว่าได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่พี่น้องเมืองอีกจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง